คนทานคีโตทานอะไรได้บ้าง การทานคีโตเพื่อลดน้ำหนักคือการลดอาหารในหมู่แป้งกับน้ำตาลนะคะ แล้วก็ไปเพิ่มอาหารในหมู่ของโปรตีนกับไขมัน แต่อย่าเพิ่งดีใจค่ะ เพิ่มหมู่ไขมันไม่ใช่ว่านึกจะมันยังไงก็ได้นะคะ วันนี้มีหลักเลือกไขมันสำหรับผู้ที่ทานคีโตค่ะ หนึ่งนะคะ เน้นไขมันดีจากพืช เช่นอะโวคาโด ถั่ว น้ำมันมะกอก น้ำมันดอกทานตะวันค่ะ แต่ว่าต้องเลี่ยงพืชที่ให้ไขมันอิ่มตัวนะคะ อย่างเช่นกะทิ น้ำมันมะพร้าว แล้วก็น้ำมันปาล์มค่ะ สอง เน้นปลาที่มีไขมันมากนะคะ อย่างเช่นปลาทูน่า ปลาแซลมอน เลี่ยงมันหมู มันไก่ และผลิตภัณฑ์นมเนย สาม ถึงเราจะทานไขมันได้ แต่ว่าเรายังต้องเลี่ยงของทอดนะคะ และอาหารที่ปรุงด้วยไขมันแปรรูปค่ะ อย่างเช่นครีมเทียมเป็นต้น เพราะงั้นนะคะ คนที่จะทานคีโตเนี่ยต้องหมั่นหาความรู้ แล้วก็ตั้งมั่นตั้งใจค่ะ รักษาวินัยให้เคร่งครัดเลย ส่วนตัวอีฉันเองนะคะ ไม่ได้ทานคีโตค่ะ ที่เอาข้อมูลมาบอกกันน่ะก็เพราะว่าเป็นห่วง บางคนทานคีโตเป็นบางมื้อนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยซื้อขนมคีโตมาเพราะหวังว่าทานเข้าไปแล้วมันจะไม่อ้วน อย่าลืมนะคะ ของคีโตเป็นของไขมันสูง เรายังต้องระวังค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ กับใครก็ตามที่กำลังทานคีโตอยู่ หรือคิดว่าจะทานคีโต อยากดูแลสุขภาพรักษาหุ่น ก็ต้องมีวินัยบนความรู้ที่ถูกต้องนะคะ แล้วเราก็จะหุ่นดีแบบไม่ต้องอดไปด้วยกันค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก Redz Sugar Fit Today